วันนี้เราจะมาดูกิจกรรมต่อบล็อกไม้นะทุกคนเป็นกิจกรรมที่ดีมากเลยแนะนำให้ไปฝึกเด็กกันได้นะครับ ก็คือมันจะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็ก หรือว่ากล้ามเนื้อมือนั่นเองนะครับสำคัญกับพัฒนาการมากๆเลยนะฮะอย่างแรกก็ไปเตรียมบล็อกไม้มา แล้วก็ใช้ประมาณสัก 4 5 6 บล็อกก็ได้ แต่ที่สำคัญนะจะต้องมีบล็อกที่มันเป็นขนาดเท่าๆกัน แล้วก็ขนาดต่างกันนิดหน่อยเพื่อความยากนะถ้าเกิดว่ามันเหมือนกันหมดเป๊ะเลยเนี่ย มันจะง่ายเกินไปแล้วมันจะไม่ค่อยสร้างสรรค์ครับทุกคนก็คือจะต้องให้มันต่างกันนิดหน่อยนะครับ อย่างแรกเลยเราก็จะแนะนำก่อนทุกคนสวัสดีวันนี้ today we learn stacking นะ stacking ก็คือการต่อบล็อกนั่นเอง เราจะบอกว่านี่นะบล็อกมันเป็นแบบนี้เห็นไหมทุกคน เราจะลองนับดู 1 2 3 4 5 นะ เด็กๆก็จะเห็นว่าโอ้โอเคมันมีกี่บล็อก เราอาจจะเริ่มต้นที่ 3 1 2 3 สำหรับเด็กเล็กนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าโตขึ้นมาหน่อยก็ 1 2 3 4 1 2 3 4 5 อย่างนี้เป็นต้นนะครับ พอเราให้ออกมาเราจะให้ออกมา 2 คนครับทุกคน เพราะว่าเราอยากให้เขาเนี่ยได้เปรียบเทียบกับเพื่อนนะ บางทีการที่เขาไม่รู้ว่าจะต่อยังไงนะ เวลาเห็นเพื่อนเนี่ยมันเป็นการช่วยเสริมแรง มันเป็นการที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเออเพื่อนก็ต่อได้เว้ยเราก็ต่อได้บ้าง หรือไม่ก็เออเพื่อนต่อแบบนี้ดีเฮ้ยเราต่อตาม ถ้าเกิดว่าเป็นเด็กพิเศษนะครับทุกคนบางทีการที่จะจินตนาการหรือว่าทำตามเนี่ยมันเป็นเรื่องยากสำหรับเขานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าน้องสามารถดูเพื่อนแล้วทำตามได้เนี่ยถือว่าดีมากนะครับ โอเค เทคนิคถัดมาก็คือเวลาเราจะให้ทำกิจกรรม ถ้าเกิดว่าน้องเขาไม่ฟังหรือว่าไม่ได้ eye contact นะครับ วิธีหนึ่งก็คือผมจะชอบใช้วิธีการ finger on your nose เอามือนิ้วมือนะ นิ้วชี้มาแตะที่จมูกนะ finger on your ear finger on your chin finger on your neck finger on your mouth อยู่ที่อวัยวะอะไรก็ได้ที่มันอยู่ใกล้ๆตาทุกคน เขาก็จะต้องแตะอวัยวะส่วนนั้นที่หน้าเขาที่หูที่จมูกที่ปากที่แก้มหรือว่าที่คางอะไรแบบนี้ทีเนี้ยพอเขาทำแบบเนี้ยเราทำตามเขาเขาก็ทำตามเรา มันก็จะต้องมองกันนะ <laughs> มันจะเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นธรรมชาติ แล้วก็มันก็จะเกิด eye contact แบบธรรมชาตินั่นเองนะครับ ทีนี้เวลาเราให้ทำเนี่ยที่สำคัญเลยก็คือว่าจะต้องสอนเขา reset หรือว่าสอนให้เริ่มใหม่นะ อันเนี้ยถ้าเกิดว่าเราให้เขาต่ออย่างเดียว แล้วเราไม่ได้สอน reset นะทุกคน มันจะกลับมา reset ใหม่เนี่ยยากนะ แล้วมันจะไม่ต่อเนื่อง มันจะไม่ smooth เพราะฉะนั้นที่สำคัญจะต้องสอน reset ก็คือสอนให้เอาตัวต่อที่มันต่ออยู่เนี่ยกลับมาวางให้เป็นระเบียบนั่นเองนะครับ วางเริ่มต้นใหม่ 1 2 3 4 เรียงกันให้สวย แล้วเราจะบอกว่า reset นะครับ เขาก็จะเข้าใจคำสั่งว่าเออ you reset can you reset can you reset อะไรแบบเนี้ยเขาก็จะรู้แล้วอ๋อ ถ้าเกิดว่าคุณครูบอกว่า reset เนี่ย ก็คือการเริ่มใหม่นั่นเองนะ เอามาต่อกันใหม่นะครับ เนี่ยถ้าเกิดว่าเราสอนน้องน้องyou reset พอ reset ได้ปุ๊บ อย่าลืมนะชม อย่าลืมเสริมแรง อย่าลืมบอกว่า good job ปรบมือก็ได้นะครับ หรือว่าบอก you good you good อย่างเงี้ยก็คือ you're good นั่นเองนะ you are good you good เขาก็จะเข้าใจโอ้ถ้าเขา good เนี่ยก็คือดี teacher กำลังชมอยู่นะ you good I'm good I'm good เนี่ยเป็นไง teacher เก่งไหม I'm good เนี่ยเขาก็จะเข้าใจว่าอ๋อโอเค teacher เก่งนะ ถ้า teacher เก่งบอกว่า you good แล้วก็ชี้มาที่ teacher ซิอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นนะครับเราก็ให้เขาต่อไปนะI want you to stack one two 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 stack อย่างเงี้ยนะ two stacks ก็เริ่มต่อได้เลยนะ go one two พอเสร็จแล้วเราจะบอกว่า oh you good นะครับ แล้วเราก็จะบอก reset แล้วทุกคนก็จะ reset เราก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะ two stacks three stacks four stacks นะพอปรากฏว่า 4 ชั้น 4 ต่อกัน 4 ครั้ง 4 ตัวเนี่ยนะ มันก็จะเริ่มสูงแล้ว เด็กก็จะเอ้ยโอ้โหเริ่มสูงแล้วฮะ ตื่นเต้น ทีเนี้ยเราจะต่อพอ 4 ตัวเสร็จปุ๊บ เราจะให้ตัวที่ 5 เขาเพิ่ม โดยที่เขาไม่รู้ว่าจริงๆ แล้วมันจะมีเพิ่มมาอีกนะ เพราะตอนแรกเนี่ยเราให้เขาต่อแค่ 4 ตัว แต่พอเขากำลังเผลอๆปุ๊บ เราหยิบเพิ่มให้อีก แล้วก็ตัวที่เราเพิ่มให้เนี่ยให้มันเป็นหน้าตาแตกต่างกัน เป็นบล็อกที่หน้าตาแปลกๆ เป็นวงกลม เป็นสามเหลี่ยมอะไรแบบนี้หรือเป็นสี่เหลี่ยมที่มันใหญ่กว่า หรือว่าเป็นผืนผ้า เขาก็จะเฮ้ย โอ้โอเค แบบมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะ มันไม่ใช่แค่ stack one two three four แล้วจบนะ teacher มีอันที่ 5 มานะ ตาแปลกๆด้วยอะไรแบบเนี้ย บางคนก็จะต่อได้ บางคนก็จะเอ๊ะต้องดูเพื่อน เอ๊ะเพื่อนต่อยังไงนะเนี่ย ก็จะเกิดการเรียนรู้นั่นเองนะครับทุกคนนะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมของเราในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในคราวหน้า ถ้าเกิดว่าชอบกิจกรรมอย่างนี้อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับ